สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ isoon Channel นะครับ เก็บตกวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง ในที่สุดก็ใกล้เข้ามามากแล้วนะครับสำหรับการที่จะได้ตัวนักเตะใหม่คนแรกของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุดที่หมายมั่นปั้นมือว่าปีนี้จะต้องไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวนะครับแถมยังมีข่าวกับแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับเชื่อว่าหากพูดถึงเป้าหมายที่แฟนเชลซีโฟกัสที่สุดในซัมเมอร์นี้ที่เรียกได้ว่าเป็นดีลในฝันของแฟนๆเชลซีน่าจะฟินที่สุดคงหนีไม่พ้นดีลของเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับสุดยอดกองหน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์ใช่ไหมครับแต่ว่านะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยดีลที่ใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดในตอนนี้คืออัชราฟฮาคิมีนะครับแบ็คขวาแชมป์เกาโชซีรีเอฤดูกาลล่าสุดของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในโลกในช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังสุดนี้เลยซึ่งนอกจากฮาแลนด์แล้วฮาคิมี่เองก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เชลซีตามล่าตัวมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับด้วยคุณสมบัติที่สามารถเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กในระบบหลังสี่และวิงแบ็กในระบบหลังสามโดยสามารถยืนได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแต่โดยหลักแล้วเขาจะยืนด้านขวานะครับซึ่งจะเป็นนักเตะที่เข้ามาเติมเต็มในระบบของโทมัสทูเคิลให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับจุดเด่นของฮาคิมี่คือความเร็วในการทะลุทะลวงจังหวะในการเติมเกมที่ทำได้ดีมากๆและที่สำคัญนอกจากเกมรุกแล้วฮาคิมี่ยังเล่นเกมรับได้โอเคอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับและยังมีทีเด็ดในการทำประตูด้วยเรียกได้ว่าเป็นแบ็คที่ตอนนี้น่าจะสมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลยนะครับสาเหตุที่อินเตอร์มิลานยอมปล่อยนักเตะคนสำคัญออกจากทีมก็เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังเจอปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างหนักนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดทำให้รายได้ของสโมสรหายไปมหาศาลเลยทีเดียวนะครับบวกกับกลุ่มทุนซูหนิงซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ประสบปัญหาการเงินเช่นเดียวกันนะครับโดยถึงกับต้องยุบทีมอื่นๆในเครือไปหมดเลยนอกจากสโมสรอินเตอร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญกฎหมายของจีนเนี่ยเขาห้ามนำเงินออกไปลงทุนนอกประเทศนะครับยกเว้นธุรกิจค้าปลีกทำให้ซูหนิงไม่สามารถอัดเงินเข้ามาในสโมสรอินเตอร์มิลานได้ด้วยนะครับโดยจากสถานการณ์นี้เองทำให้อินเตอร์มิลานมีความจำเป็นต้องหาเงินให้ได้แปดสิบล้านยูโรในซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อที่จะคงสมดุลการเงินของสโมสรไว้ดังเดิมนะครับซึ่งแผนการของอินเตอร์นั้นเขาวางไว้ว่าจะขายซูเปอร์สตาร์ออกไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็บรรดานักเตะส่วนเกินที่เหลืออีกประมาณ สองสาม คนนะเพื่อหาเงินให้ได้แปดสิบล้านยูโรและด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้อันโตนิโอคอนเต้ตัดสินใจอำลาทีมไปซึ่งซูเปอร์สตาร์ที่เขาวางไว้ว่าเป็นคนที่จะต้องเสียสละนั้นก็คืออัชราฟฮาคิมีนั่นเองนะครับเพราะทีมไม่ต้องการเสียโรเมลูลูกากูส่วนอีกหนึ่งสตาร์อย่างเลาตาโรมาร์ติเนสก็ยังไม่มีทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจังซึ่งในเคสของฮาคิมีนะครับตอนแรกเนี่ยมีปารีสแซงต์แชร์แมงที่รอจะคว้าตัวฮาคิมีอยู่แต่ว่าเขาไม่สามารถตกลงราคาค่าตัวกับอินเตอร์ได้นะครับทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยหันไปให้ความสนใจเอ็กตอร์เบรินกับแซชโอริเยแทนทำให้ณปัจจุบันเนี่ยเชลซีกลายเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวฮาคิมีแล้วและล่าสุดนะครับก็มี ข่าวจากหลายๆแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับว่าดีลนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วด้วยนะครับโดยราคาน่าจะอยู่ประมาณหกสิบล้านยูโรบวกกับเชลซีจะส่งมาร์กอสอลองโซไปแถมให้อินเตอร์มิลานด้วยนะครับโดยทางเชลซีตอนแรกเนี่ยเขาอยากจะส่งเอเมอร์สันปาเมรี่ไปเป็นส่วนหนึ่งของดีลนี้มากกว่าแต่ว่าทางซิโมเน่อินซากินะครับกุนซือคนใหม่ของอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการตัวมาร์กอสอลองโซเพราะว่าอินซากิเขาให้เหตุผลว่าเหมาะสมกับแท็กติกของเขามากกว่านะครับซึ่งจากการที่ผมเคยดูอินซากิคุมทีมลาซิโอแล้วเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมเขาถึงอยากได้มาร์คอสอลองโซนะครับแต่ก็ยังมีข่าวอีกว่าเชลซีอาจจะแถมดาวิเดซัปปาคอสตานะแบ็คขวาส่วนเกินไปให้อินเตอร์มิลานอีกคนด้วยนะครับเพื่อให้อินเตอร์เนี่ยยอมใจอ่อนปล่อยฮาคิมี่มาให้นะครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดอินเตอร์ก็เพิ่งปล่อยแอชลีย์ยังกลับสู่สโมสรเก่าคือแอสตันวิลล่าไปนะครับทำให้ตอนนี้แอชลีย์ยังฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นเป็นแบ็คซ้ายตัวหลักให้อินเตอร์ครับทำให้มีแนวโน้มสูงมากที่ดิวฮาคิมี่หกสิบล้านยูโรบวกกับมาคอสลองโซที่จะมาแทนตำแหน่งแอชลีย์ยังพอดีเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากเลยซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่สิ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยคือถ้าเชลซีคว้าอาชราฟฮาคิมี่มาได้จริงๆนะครับเกมลุกทางฝั่งขวาเนี่ยจะน่ากลัวมากเลยนะครับสมดุลทั้งลุกทั้งรับเนี่ยดีแน่นอนนะครับแล้วเชลซีจะน่ากลัวกว่านี้อีกเยอะส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยของอาชราฟฮาคิมี่เนี่ยเดี๋ยวไว้ดีลจบเมื่อไหร่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละไม่น่านานนะครับเพราะนักเตะไม่ได้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ยูโรด้วยเดี๋ยวเราได้เจอกันในไลฟ์เจาะลึกฮาคิมี่แน่นอนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ